เมื่อฉันล้ม เธอก็อยู่กับฉัน เมื่อฉันมีบาดแผล เธอก็อยู่กับฉัน เมื่อฉันไปหาหมอ เธอก็อยู่กับฉัน ตอนนี้เข้าใจแล้ว
แกตัวซวยนี่หว่า
ก่อนตอนเราคบกันใหม่ๆเมียฉันเรียกฉันว่าที่รักจนสายตัดแต่ตอนนี้เมียฉันเรียกฉันว่าไอ้ซัดแล้วก็วางสายไปเลย
แฟนี่มันเครื่องดื่มของคนจนชัดๆ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าถ้าคนรวยง่วงนอน พวกเขาก็แค่ไปนอน
บอกคุณแล้วไง เงินไม่ได้อยู่ในอากาศ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
อยู่กับเมียไง
ไอ้ซัด
แกรู้ปะประเทศเหลือเจ็ดสิบหกจังหวัด
ทำไมวะ
ไม่มีตังค์ขอยืมหน่อย
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้าละ
ทำไมวะ
ไม่มีเลย เมื่อวานฉันไปหาหมอดู เขาทำนายว่าจะมีผู้หญิงมาหลอกเอาเงินฉัน
แล้วไง
ฉันเครียดมากเลยตอนนี้
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนให้หลอก
บ้า มีสาวๆมาจีบ เราจะบอกเขาว่าอะไรวะ
บอกว่ามีเมียแล้ว
เป็นคนดี
เปล่าเผื่อน้องเขาจะรับได้
เคยคบผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ครอบครัวเธอคัดค้าน พ่อแม่เขาเหรอ
สามีเขา
เมียผมนี่โง่จริงๆซักผ้าก็ไม่ได้กวาดบ้านก็ไม่ได้ล้างจานก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นนี่ผมสอนมาสิบปีแล้วนะ
ใช่โง่จริงๆ
แกหมายถึงเขาเหรอ
ฉันหมายถึงแกไอ้บ้า <laughs> ก็เขาบอกให้ดื่มน้ำวันละสามลิตรแล้วน่าจะใสกูลองทำตามแล้วที่ใสคือเยี่ยวหน้าดำเหมือนเดิมไอ้สัส เมียข่อยคือโง่คือปึกคักแท้พี่น้องสอนล้างถ้วยล้างจานมาเป็นสิบปีแล้วก็ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ข่อยได้เฮ็ดให้เบิ่งเท่าซูมือนี่ เมื่อกี้เมียใส่ให้ซักผ้าข่อยสูนแห้งเลยสวนเลยบอกมึงบ้าติคนกำลังล้างจานอยู่เอาที่ละอย่างแน่เฮ็ดบ่ทัน
คนเป็นเมียฟังไว้เด้อเวลาเว้ากับผัวอย่าขึ้นเสียง
เป็นอย่างวะ
เดี๋ยวผัวตื่นตกใจหมดเลย
ทำงานยังกับคนบ้า เงินเดือนออกมากูนึกว่าคนว่างงาน
กูไปหาหมอมาหมอพูดคำเดียวกูยืนไม่อยู่เลย
อาการหนักเหรอ
เปล่าหมอบอกเชิญนั่งก่อนครับ
เมื่อวานเมียจิกหัวด่าสารพัดกูขึ้นเลยขึ้นไปเอาน้ำมาให้จะได้ใจเย็นๆอ๋อไอ้ซัด
เจ้าหนี้โทรมาถามว่าเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะใช้
มึงก็ตอบไปดิว่าใช้หมดไปตั้งแต่วันแรกที่ยืมแล้ว เบื่อวะแต่ละมือมีคนโทรมาคุยแต่เรื่องเงิน
มึงก็บอกไปดิว่าไม่มีให้ยืม
มันบ่ได้โทรมายืมมันโทรมาทวง